สวัสดีครับ ผมหมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศอย่างหนึ่งที่เมืองไทยไม่มีนะฮะ นี่อยู่ที่รัฐกลันตันนะครับ ประเทศมาเลเซีย ก็เห็นมีเคาน์เตอร์อยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็มีคนกำลัง เลือกของนะครับ ก็เป็นเบเกอรี่นะฮะ หลายประเทศใน เอ ซี นะครับ อย่างเวียดนาม อย่างมาเลนะครับ อยู่ที่มาเลเซีย นะครับ เขมรก็มีนะฮะ ร้านเบเกอรี่เขาจะใหญ่มาก แล้วก็จะมีโต๊ะที่นั่งข้างใน อันนี้มีข้าวด้วยนะครับ เป็นอาหารเจขายด้วยนะฮะ ก็ ที่เวียดนามบางที่ก็ใหญ่มาก เขมรก็ใหญ่นะครับ แต่บ้านเราเนี่ย เวลา อย่างบ้านเราเวลาร้านขนมปังร้านเบเกอรี่เนี่ย เราจะไม่มีความคิดว่า จะต้องมีที่นั่งนะครับ ที่นั่งทานหรือว่ามีที่นั่งกินอะไรเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต นี่มีเครื่องดื่มขาย มีตู้แช่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรต่ออะไรให้ทานนะครับ นี่ก็สั่งนี่ไปครับ เอแคร์ครับ อ่า ชูครีม อืม อ๋อรสชาติปานกลางครับ มีคุกกี้อะไรสักอย่าง แปลกๆครับ แต่ว่า วันนี้อยากให้ดูว่าก็คือเขามี ให้ทานนะครับ มีที่นั่งให้ทาน มีอะไรเป็นเรื่องราว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถแวะพักเหนื่อยตามร้านอย่างนี้ได้ครับ เบเกอรี่นะฮะ ก็ หรือใครจะเป็นไอเดียเอาไป ทำมาค้าขายในเมืองไทยนะครับ เปลี่ยนสภาพร้านเบเกอรี่ให้เป็นที่นั่งทานแบบนี้ นะครับ บางทีเวลาเที่ยวเอเชียอย่างนี้เราก็ได้ไอเดียทางธุรกิจนะครับ ก็อยู่ที่ ประเทศมาเลเซียครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ